สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราอยู่กันที่วัดแพน้อย
สวัสดีค่ะ ซึ่งและในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับวัดแพน้อย ซึ่งตั้งอยู่ในบ้านทุ่งถ้ำตำบลท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
วัดแพน้อย เป็นวัดที่มีความเงียบสงบ โอบล้อมด้วยธรรมชาติ และภูเขาเขียวขจี เหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรม ทำบุญ และพักใจจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน ภายในวัดมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เจดีย์ และศาลาการเปรียญที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ที่นี่มีการจัดกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งชาวบ้านในชุมชนจะมาร่วมแรงร่วมใจกันทำบุญ ฟังธรรม และร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงาม นอกจากนี้วัดแพน้อยยังมีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน โดยมีแม่ชีและพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรมที่อยู่ประจำวัดมายาวนานตั้งแต่ช่วงแรกเริ่ม ช่วยกันดูแลฟื้นฟู และสืบสานพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ควบคู่กับชุมชน อีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าจะเป็นการจัดงานบุญประเพณีต่างๆ เช่น วันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษา หรือประเพณีตานก๋วยสลาก ซึ่งล้วนแสดงถึงศรัทธาอันมั่นคงของชุมชน วัดแพน้อยจึงไม่ใช่เพียงสถานที่ทางศาสนา แต่ยังเป็นศูนย์รวมของศีลธรรม จริยธรรม และความสามัคคีของชาวบ้านในท้องถิ่นอย่างแท้จริง
เดิมทีบริเวณที่ตั้งของวัดแพน้อย เคยเป็นพื้นที่ของชาวบ้าน ซึ่งได้มอบถวายให้แก่พระอาจารย์ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากนั้นจึงได้มีการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านและผู้ศรัทธา ในการปรับพื้นที่ถางป่าและก่อสร้างเป็นวัดแพน้อยในปัจจุบัน วัดแห่งนี้มีชื่อเดิมว่าวัดแพ โดยมีถ้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นศูนย์กลางของศรัทธา ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นถ้ำที่มีสิ่งลี้ลับ และเป็นประตูสู่มิติแห่งธรรม ความเชื่อที่ถ่ายทอดกันมา ถ้ำนี้เปรียบเสมือนแพน้อยที่นำพาจิตวิญญาณของผู้แสวงบุญให้ข้ามผ่านภพชาติสู่วิถีแห่งการหลุดพ้น จุดเด่นของวัดแพน้อยคือ การเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่สงบร่มรื่น และเหมาะแก่การเจริญสมาธิภาวนา พระภิกษุและผู้สนใจในธรรมสามารถมานั่งวิปัสสนาและฝึกจิตในถ้ำแห่งนี้ได้อย่างลึกซึ้ง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลอมรวมความสงบแห่งธรรมกับพลังแห่งศรัทธาไว้อย่างกลมกลืน
หากท่านใดมีโอกาสผ่านมายังอำเภอท่าสองยาง อย่าลืมแวะมาสักการะ ขอพร และสัมผัสบรรยากาศที่สงบสุขณวัดแพน้อยแห่งนี้นะคะ สาธุ
สาธุ